อธิษฐานจิตด้วยกันกับขอพรหลวงปู่นะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ อธิษฐานจิตขอพรหลวงปู่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภ อหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอาริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ สาธุกำตุยถูกกำตุยเตียนกำตุยมาไมอากูอากูนะครับสาธุ บายตึกเจียเด้อข้าวน้ำดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่ กระท่อมสูง บ้านจะบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ แอดได้เดินทางมาตามเลข อาจารย์ปริศนาซึ่งงวดที่แล้วให้แม่นมากนะครับ เอฟ ซี งวดที่แล้วให้แม่นมากครับอาจารย์ปริศนานี่ครับ เอฟ ซี นะครับ อาจารย์ปริศนามาปล่อยตัวเลขให้ ให้นะครับนี่วงกลม สี่ สาม สาม สี่ เต็มเต็มจานให้แล้วมีไม่กี่ตัว นะครับเข้าเต็มเต็ม มี สี่ สาม สาม สี่ นะครับ นี่เลขอาจารย์ปริศนานะครับเข้าเต็มเต็มเลยครับ แต่ ท่านบอกว่ามาแล้วแต่ว่ารอรอที่จะมาปล่อยให้นะครับ รอที่จะมาปล่อยให้อีกรอบนะครับหลายคนมาที่กระท่อมละกระท่อมสูงก็จะเจอตัวเลขนี้ถูก ถูกเลขหลายคนนะครับเอสก็ตามมา มาไหว้หลวงปู่แล้วก็จะมา สาธุสาธุเด้อเดี๋ยว เอฟ ซี พิมพ์คำว่ารอนะครับ
อาจารย์
เดี๋ยวเลขมาพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ พิมพ์คำว่ารออาจารย์ อาจารย์ปริศนามาวันไหนเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชมเลขไม่เยอะนะครับเลขมีประมาณนี้นะครับ พิมพ์คำว่ารอทุกคนรอนะครับเดี๋ยวแอดจะตามให้อีกเรื่องงวดนี้นะครับรอนะครับเลข ไม่เยอะนะครับอ่ะ สาธุสาธุ อ่ะขออนุญาต เอฟ ซี เมื่อกี้นี้แอดได้จุดธูปเก้าดอกแล้วนะครับ ให้ เอฟ ซี สาธุสาธุนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว พา เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาไปสนทนากับพี่สุทนถูกเลขบ้างหรือเปล่านะครับพิมพ์คำว่ารอ เอฟ ซี เด้อรอรอนะครับ รอเลขอาจารย์ปริศนาเด้อนะครับเดี๋ยว งวดนี้ถูกเต็มๆเลยนะครับสามสี่สี่สามนะกลับให้พร้อมนะ สามสี่สี่สามเป็นเลขวันละสังขารหลวงปู่นะครับ นาวพศสองห้าสามสี่หรือสี่สามนะครับสลับไปกลับมานะครับ เลขมาเยอะนะครับอ่ะสาธุเดี๋ยวรอพิมพ์คำว่ารอนะครับ สวัสดีครับพี่สุทน
สวัสดีครับ
สวัส สวัสดีครับอ่ะเป็นยังไงถูกเลขบางงวดที่แล้วอาจารย์ปริศนาให้เต็มๆเลย ได้ซื้อไหม
ให้ให้ถูกแล้วเลขจะไม่ถูก
ซื้ออยู่บ่
ซื้ออยู่ซื้อสามตัว
ซื้อตัวไหน
สี่สี่สาม
สี่สี่สาม
กับห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
ซื้อแต่สามตัว
ซื้อแต่สามตัว
สองตัวไม่ได้ตัดเอา
อะเลขพี่สุทนวันนั้นให้เลขอะไรนะวันที่บอกว่าพี่สุทนชอบเลขอะไรบอกว่า
เก้าห้า
เก้าห้าใช่ไหม
ครับ
ห้าเก้าห้าบอกก่อนนะ
อืมห้าเก้าห้านะ
ซื้อแต่สามตัวเลย
สามตัว
ก็เลยไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่ได้เหมือนเดิม
โอ้โนทำบาปพี่สุทนที่ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอาจารย์ปริศนาท่านว่าจะมาวันไหนที่จะให้เลขต่ออีก
ไม่รู้
อ่ะพี่ทนเข้ามาร่มหน่อยอ่ะ นี่เด้อพี่สุทนนะครับคนเฝ้ากระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ อ่ะ นั่งนี่ก็ได้อ่ะ เห็นว่างวดนี้ได้ เสียมสีปิงเอจับปิงปองแล้วบ่
จับแล้วเนี่ยได้เลขอะไรบ่
ได้เลขอะไรจำได้ไหมเพื่อ เอฟ ซี เป็นแนวทาง พอเลขที่แล้วจับถูกใช่ไหมเก้าห้าเก้าห้าใช่ไหม
มัน มันจะถูกอีกบ่เนี่ยมันไม่ถูกไม่ต้องบอกเราเขาจะด่า
จะได้ได้ก็งวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็ต้องเผื่อเข้าสามงวดเนาะ
ได้อะไรได้อะไรตอนนั้น ได้เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
อืม เลขทูบ เลขทูบก็เลขอะไรวะ
คิดดูดีเจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ ซี พิมพ์ให้หน่อยเด้อจ้ะ เรียกอะไรพี่ซน
อ่าซีมซีได้หกห้า
เซียมซีได้หกห้า เลขทูบโอเลข
แล้วก็ได้อะไรบ่นั่นไปดูอ่ะหนึ่ง
ตรงไหน
อย่าง
ตามพี่สนไปดูเออนี่อ่ะ โอ้เดี๋ยว อันนี้เด้อกระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะ เอฟ ซี นะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว มีวาวเยอะนะช่วงนี้มีวาวเยอะนะพี่สนนะ นะครับอ่ะ อ่ะเราตามไปดู
โอ้ย
ไหน
หนึ่ง หนึ่งห้าสองโอ้หนึ่ง หนึ่งสองห้า ว่าเพชร
หนึ่ง
หนึ่งสองห้าเนี่ย
นี่บอกจุดจุดตรงงวดเลยบ่นี่
เออ ตะมวดหนึ่งสองห้าเด้อ
หนึ่ง หนึ่งสองห้าอ่า
อืม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองห้า
เลขทำไมมันเอียงเอียงงี้นะ
ชัดไหมหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองห้าโอ้เลขห้าชัดอยู่อ่ะ
อืม
เอฟ ซี แคปหน้าจอหนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
แล้วมีจับปิงปองด้วยบ่
จับปิงปองกันได้
หกห้าบ่
ไหมเจ็ดหนึ่งศูนย์
ปิงปองในเจ็ดหนึ่งศูนย์
อืมก็ซีมซีได้หกห้า
หกห้า อันนี้จุดทูบได้
อืม
หนึ่งสองห้า เอฟ ซี เดอร์พี่สุทนงวดที่แล้วเข้าเก้าห้าเต็มๆนะครับ สาธุสาธุนะครับอ่ะ พี่สุทนกระท่อมสูงนะครับ สาธุสาธุ นี่เด้อนะครับ ไอ เอฟ ซี นี่กระท่อมสูงมาจุดตรงที่หลวงปู่เคยขี้เคยเยี่ยวตรงนี้นะครับ สาธุสาธุกระท่อมสูง หลวงปู่สวงครับ บ้านจบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลวงปู่นะครับบรรทมนะครับ ห่มผ้าอย่างดีนะครับหลวงปู่บรรทม อันนี้ของ คุณพี่เจ๊จันเพญนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับ สาธุสาธุเด้อนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ซื้อผ้าห่มไหว้หลวงปู่ด้วยนะครับสาธุสาธุ กระท่อมสูงก็จะมี ร่องรอยนะครับที่หลวงปู่นี่ไง เอฟ ซี สี่ นี่นะครับสี่ เลขก็ยังอยู่สามสี่แต่มองเป็นเป็นสี่สามสี่สองก็ได้นะครับ เลขก็เข้าเต็มๆเลยครับนี่ สาธุ สาธุสาธุเดินเลยครับ
เข้าแล้วเขาไม่มีใครซื้อหรอกโทรไปนี่โคราชโคราชก็ไม่ซื้อ
สาธุสาธุ สา ธุสาธุ อันนี้ได้เลยหลวงปู่เผาเองนะครับตัวนี้
สระแก้วก็ไม่ซื้อมา
รู้เผาว่านี่คือกระท่อมหลวงปู่เคยอยู่จริงๆหลวงปู่เผาก็เลยให้
มาดู เลขทูปก็ไม่มีใครซื้อเลย
ให้ทุก ให้ทุกคนรู้ว่า เป็นสถานที่หลวงปู่อยู่จริงๆเผาให้เห็นชัด
ที่
ของหลวงปู่เป็นร่องรอยที่เผาเอาไว้เป็นหลักฐานว่าเป็นของหลวงปู่สวงจริงๆนะครับ เอฟ ซี นี่ นี่ตรงนี้คือจอมปลวกที่ขึ้นมาเองไม่มีวันหมดนะครับคือดินจอมปลวกที่ขึ้นมา เอาไปก็ยังไม่มีวันหมดออกมาก็ขึ้นมาอีกเรื่อยๆนี่ครับเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นคือดินจอมปลวกใครเอาไปแล้วก็ส่วนมากจะเพิ่มพูน มีเพิ่มเพิ่มเพิ่มพูนเป็น รวยนะครับร้อยพันเท่านะครับ สาธุสาธุ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนี่ เลขเราก็ได้แล้วนะครับ เลขก็เลขทูปนี่เด้อ เอฟ ซี นะครับ อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะ สาธุเลขนี้ก็เลขนี้เด้อครับ หนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้าหรือเลข หนึ่งสองห้านะครับปิงปองได้หกห้านะครับ ได้หกห้าแล้วก็ เซียมซี ได้อะไรเนาะปีกี้นี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์หรือเปล่านะครับ เอฟ ซี จำไม่ได้นะครับเอาประมาณนี้ก่อนก็ได้เลขของพิสุทนนะครับเดี๋ยวเลขอาจารย์ปริศนาโรนะครับเลขอาจารย์ปริศนาแอดมาตามให้เด้อนะครับเลขอาจารย์ปริศนาเดี๋ยวแอดมาตามให้นะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยเดี๋ยวแอดจะตามให้ทุกงวดเด้อสาธุสาธุ ลำลากันไปนะครับขอบคุณ อีกครั้งที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิว และเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ทุก แฟนพอมฟอร์มที่เข้ามาติดตามรับชมที่กดแชร์กดไลค์และกด สนทนากันนะครับสาธุคอยรวยๆขอบคุณครับสวัสดีครับผม